เด็ดพริกครับ จะทำน้ำจิ้มปลาพรุ่ง เย็นนี้ พริกแดง ตอนนี้พริกราคาก็เริ่มลงมาแล้วครับเมื่อเช้าซื้อโลละ80จากโลละ150นะ วันนี้ที่ตลาดไทยเหลือโลละ80ส่วนพริกเขียว จากโลละ70 80เหลือเมื่อเช้าโลละ40 บาท เนี่ยเราทำน้ำจิ้มวัน ใช้วันละโลนะ ใช้ พริกแดงโลหนึ่งพริกเขียวโลหนึ่งฮะเราทำน้ำจิ้ม2อย่างฮะเป็นซีฟู้ดกับน้ำจิ้มถั่วนะครับ เด็ดอย่างเนี้ย เดี๋ยว ช่วงบ่ายๆก็เริ่มทำแล้วฮะ ใครอยากรู้ใครอยากทดลองนะครับ เมี่ยงปลาเผาร้านแสงตะวัน ก็ มาเจอกันที่หมู่บ้านบัวทองธานีได้นะครับ หมู่บ้านบัวทองธานีตรงศาลพระพรหมนะครับ ขายทุกวัน ขายทุกวัน ก็มาลองดูชิมดูรสชาติของเรา ว่าจะเป็นยังไง นะ ว่าจะอร่อยแค่ไหน เราขายถูกด้วยครับ น้ำหนักปลาที่เราขายนะครับ9 ขีดนะ9 ขีดเรา ปลา9 ขีดเราจะขายอยู่130 140 บาท140 บาท แล้วก็ ถ้าน้ำหนักปลา8 ขีด เราก็จะขายอยู่ที่ ตัวละ120นะวันนี้ได้ปลา9 ขีดถึงโลหนึ่ง มานะฮะก็จะขายอยู่ที่140อ้าวกล้องลง <laughs> เราก็จะขายอยู่ตัวละ140ครับวันนี้ นะ บางวันนะฮะดูปลานะครับดูปลาถ้าเราได้ปลาแบบสวยๆมาอย่างเงี้ย เราก็คัดมานะครับคัดมาเราจะขาย อยู่ที่วันละ20ถึง ไม่เกิน30ตัวนะไม่เกิน30ตัว ขาย เพราะว่า เราจะขายให้หมดนะไม่เหลือเป็นปลาเก่านะ และปลาของเราเราซื้อปลาเป็นนะซื้อปลาเป็นแล้วก็ มาใส่ออกไว้ คือ ฆ่าเลยนะฮะ ว้าแสบตาแกะพริกคือฆ่าเลยแล้วก็ปิ้งเลยนะครับเราจะไม่เอาปลาที่ฆ่าแล้วก็มาแช่เย็นนะ ฆ่าสดๆเลยนะครับ ร้านเมี่ยงปลาเผา แสงตะวันเราก็จะมี น้ำจิ้ม2อย่างฮะน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็น้ำจิ้มถั่วตัดนะน้ำจิ้มถั่วตัด แล้ว เราก็จะมีชุดผักเราจะมีอยู่3อย่างผักกาด ใบเชือกพลูแล้วก็ใบโหระพานะครับผัก3อย่าง เราขายเป็นชุดนะครับ ถ้าให้ส่งระยะทาง2กิโลเนี่ยไม่คิดค่าส่ง แต่ถ้าเลยระยะทาง2กิโลเนี่ยเราคิด20บาทแค่นั้นนะครับ เราไม่คิดเกินนั้น บางทีถ้าซื้อปลาตัว140เลย ไม่คิดค่าส่งครับ ในระยะทาง ไม่เกิน 3-4 โลไม่เกิน 3-4 กิโลนะครับ พริกน้ำ ส่วนน้ำจิ้มเนี่ย เราทำวันต่อวันนะฮะ เราจะไม่ทำให้เหลือ คือ เราไม่ใช้ มะนาวขวดด้วยใช้มะนาวสด ใช้มะนาวสด ไม่ใช่มะนาวขวดนะครับผมใช้มะนาวสด มะนาวจะถูกหรือจะแพง ก็ใช้นะ พริกจะถูกหรือจะแพงตอนแรกๆในช่วงก่อน เดือนที่แล้วเนี่ย พริกแดงเนี่ยโล180ผมก็ใช้อย่างนี้ แต่ตอนนี้มันลดลงมาเมื่อเช้านี้ลดลงมาเหลือ บางร้านก็ขาย100บางร้านก็ขาย80บางร้านก็ขาย60พริกแดงนะตอนนี้ลดแล้ว แต่พริกเขียวฮะ โลละ40บาทจากขึ้นไปโลละ100เมื่อเดือนก่อนเนี่ย ตอนนี้พริกถูกผักกาดก็ถูกนะครับผักกาดก็ลดราคาแล้ว จากช่วงที่น้ำท่วมโลละ100กว่าผักกาด เมื่อเช้าที่ตลาดไทยโลละเท่าไหร่รู้ไหมโลละ20ผักกาดนะครับ โหระพาเหมือนกันโหระพา ตอนน้ำท่วมน่ะ โหระพาโลละ80โลละ120แต่เมื่อเช้าโลละ30นะฮะ ใบเชื่อพูเหมือนกันครับนะลดตอนนี้ผักถูกครับมะเขือก็ถูกลดราคา นะพริกก็ลงราคานะมะนาวก็มีครับลูกละบาท นะมะนาวก็มี ลูกละบาทลูกละ2บาท3บาทมีหมดนะ ผมไปซื้อของที่ตลาดไทย นะ เนี่ย ตอนแรกอะช่วงน้ำท่วมโล880โลละ200แต่ตอนนี้เหลือโลละ80อันนี้ผมซื้อมาโลละ80บางร้านก็ขาย100บางร้านก็ขายโล40ก็มี แต่ก็ต้องดูด้วยครับว่าเป็นพริกที่ มันมีเน่ามีเสียไม่มีนะฮะแต่ผมเด็ดมาไม่มีเน่าเลยเนี่ยไม่มีเน่ามีเสีย มีเหี่ยวนิดนึงแต่ว่า แต่ว่าก็เผ็ดนะ <laughs> ผมเชื่อพริกนะเผ็ดนะ ซื้อพริกนี่ชิมไม่ได้นะแต่ซื้อส้มซื้อ ผลไม้ ขอชิมเขาได้นะเขาใช้ชิมแต่พริกเนี่ย เราอยากชิมก็หยิบชิมได้เขาไม่ห้าม <laughs> นี่ครับ เนี่ยเด็ดพริกโลน แต่ตอนแรกนี่ผมเด็ดพริก หอมนี่ซื้อมาปอกเองเลย โอ้โหถ้าเด็ดพริกแล้วไปปอกหอมเอ้ยมือแสบชิบหายนะมือแสบมาก แล้วก็ เลยเลิกเลย ซื้อหอมปอกมา หอมปอกแล้วโลละ70หอมปอกแล้วโลละ70เราใช้หอมวันละโลนะครับ ใช้หอมวันละโล แล้วก็ ถ้าเอ้ยไม่ใช่หอมนี่กระเทียม ขออภัยกระเทียม ใช้กระเทียมวันละโลนะครับ กระเทียมที่ปอกแล้วโลละ70ถ้ายังไม่ปอกนะโลละยังไม่ปอกเปลือกนะโลละ60ตกเฉลี่ยแล้วก็พอๆกันก็เลยไม่ปอกนะฮะ เพราะว่าวันนั้น แรกๆเด็ดพริก อย่างละโลแล้วก็ไปปอกหอมอีกโลหนึ่ง ปอกกระเทียมอีกโลหนึ่งโอ้โห แสบมือนะดูเลย เนี่ย แต่เราเด็ดอย่างเงี้ยเราต้องตอนจะทำเราไปล้างน้ำก่อนนะไม่ใช่ว่าเด็ดแล้วเอาไปทำเลยนะ เดี๋ยวตอนจะทำช่วงบ่ายเราต้องไปล้างน้ำก่อน นะฮะคือน้ำจิ้มเราทำวันต่อวัน นะทำวันต่อวันให้หมดพอดี นะน้ำจิ้มผมเนี่ย เผื่อลูกค้าขอด้วย บางคนนี่ขอเพิ่มถุงนึงบอกว่าขอซื้อผมก็ไม่ขายฮะให้ไปเลย ให้เลยนะไปขายทำไมครับ นะเราทำมา